ไหนคะชาวราศีกรกฎใครดวงความรักสดใสยกมือขึ้น แน่นอนว่าดวงเดือนนี้กรกฎาของคุณราศีกรกฎคุณนั้นคุยหลายคนคุณนั้นเป็นคน มี โลกหลายใบ อดีฉันก็ไม่อาจจะมาคาด การว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแต่ ตอนนี้ในเรื่องความรักนั้นใช่ว่าคุณจะจมปลัก คุณมี ความสัมพันธ์หรือการพูดคุยมีเสน่ห์กับ คนหลากหลาย ถึงแม้กระนั้นก็เถอะ ก็ยังจะมี ใครบางคนได้กระโดดเข้ามาสู่ความสัมพันธ์หรือการคุยกับคุณ ได้อย่างแนบเนียน ซึ่งเขาคนนั้นจะอยู่ในใจคุณหรือไม่เขาคนนั้นเป็นเด็กตัวเล็กๆที่มาพร้อมกับความร่าเริงหน้าตาเข้าท่าทีเดียว เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ได้และทำให้คุณรู้สึกเบิกบานดีใจ เวลาที่เห็นเขาเข้ามาในแชทคุณก็จะดีใจแล้วก็ลิงโลด ไปกับ ความรู้สึก ที่มีต่อกันและกัน ในเดือนนี้คุณจะได้คุยและพบเจอกับคนที่ถูกใจแต่จะเป็นในทางของการคุยเล่นแล้วก็คุยหยอกล้อ ซึ่งตรงนี้ความสัมพันธ์ขั้นลึกซึ้งนั้นยังไม่เกิดขึ้น แต่กระนั้นก็เถอะเขาถูกใจคุณมาก เขาจะทำให้คุณ เปิดสมองเปิดประสบการณ์และก็เอาความรักต่างๆโบยบินมาสู่คุณ แต่ความรักของคุณนั้น ถ้ามีมากกว่า2คุณก็ต้องปันใจดีๆค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็จะถือช่อดอกไม้แบบนี้มาให้ เรียงเบอร์กันมาเลยค่ะ ตรงนี้คุณจะมีความรู้สึก ได้ตอบกับตัวเองว่านี่สิที่ฉันเลือกได้นี่สิเป็นความรักที่ไม่ต้องหวงแหนไม่ต้องโหยหาไม่ต้องเป็นเจ้าของกันแต่เราก็ มีความรักให้แก่กันและกันได้ซึ่งจุดนี้คุณจะได้พบกับรักแท้รักที่รอคอยมานานรักที่คุณปรารถนาจะเดินคู่กันจะพูดคุยและเป็นเพื่อนกันตลอดไปซึ่ง มันไม่ยากหรอกค่ะที่คุณจะเจอความรักแบบนี้ได้ หากว่าคุณนั้น ใช้เสน่ห์ที่คุณมี ปลอบประโลมทั้งคุณและเขาให้อยู่ในเส้นทางเดียวกัน แน่นอนว่าเดือนนี้กรกฎา เป็นเดือนที่คุณและเขาจะได้โต้เถียงกันในทุกๆเรื่องคุณและเขาจะได้พูดคุยและ ทดลองความเป็นตัวของตัวเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ และเขาเองเขาก็ยังฟรีสไตล์อยู่ค่ะ เขายังลิงโลด เขายังเป็น คนที่อยู่ใน เวลา ห้วงเวลาของการที่ไม่มีใคร แต่บัดนี้เขารู้หรือเปล่าว่าตัวเขาเนี่ยจะมีเจ้าของแล้ว ซึ่งเรากำลังจับจ้องและมองเขาอยู่ สาวๆ เดือนกรกฎมีเสน่ห์ไม่ใช่น้อยนะคะ เดือนนี้ ความรักของคุณถ้ามอบให้ใครแล้ว ฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าคุณนั้นก็หมายปองเขาเช่นกัน และมันเป็นการที่คุณสองคนจะพัฒนาและแล่นตามความรักนี้อย่างลงตัวที่สุด หัดให้มีความเห็นอกเห็นใจกันในทุกๆเรื่องนะคะ และก็แชร์ทุกๆอย่าง แชร์ประสบการณ์กัน คุณสองคนยังต้องติดต่อกัน อีก สักพักหนึ่งก่อนที่ความรู้สึกเหล่านี้จะเริ่มก่อตัว อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เขาก็เป็นตัวเขาซึ่งแน่นอนว่าคุณสองคนจะตกหลุมรักกันในไม่ช้า ในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง อย่างแน่นอน ถ้าความรักนี้ดำเนินไปอย่างดีๆนะคะ มันก็ถือว่าเป็นรักแท้ได้เลยค่ะ คุณค่อยๆดูกันไปนะคะ เพราะต่างคนต่างก็มีเสน่ห์ไม่ใช่น้อยเลยค่ะ เดือนกรกฎาของคุณกรกฎ ได้ จบลงตรงนี้อย่าง Happy Ending ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังกันนะคะ แล้วเดือนหน้าลองเข้ามาดูอีกทีค่ะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไง สาวมีเสน่ห์คุณปูทั้งหลายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิป เราก็จะเปิดดูกันทุกๆเดือนนะคะ ทั้งเรื่องของชีวิตและความรักลองเข้ามาชมกันได้ค่ะ ในวันนี้ก็ขอสวัสดีลาก่อนสวีดัตค่ะ ขอบคุณค่ะ